ครับสวัสดีครับวันนี้ตะไบ Channel นะครับ ผมจะมาสอนนะครับหรือว่ามาแนะนำวิธีการ กัด CNC Milling นะครับหรือว่า Machine Center ก็คือการกัดงานเป็นวงกลมนะครับกัดงานเป็นวงกลม นะเป็นงานด้านนอกนะครับเป็นงานด้านนอกกัดงานด้านนอก ผมจะแนะนำวิธีการหลักการมันนะครับง่ายๆนะครับ การทำ CNC สิ่งที่ต้องรู้เนี่ยก็คือเรื่องของศูนย์งานนะครับต้องรู้ศูนย์นะครับ อย่างแบบที่ผมเขียนเนี่ยนะครับบางทีอาจ จะไม่คุ้นเคยกันนะครับ นะตัวนี้ศูนย์นะครับขนาดชิ้นงานตัวนี้ก็คือไปนี่50มานี่50รวมแล้วก็คือ100นะครับไอ้นี่เหมือนกันศูนย์ตรงกลางนะครับมานี่50ไปนี่50ขนาดจริงๆของงานก็คือ100นะครับตัวนี้คือเป็นแบบลักษณะของ G90 นะครับ G90 เอานี้เราจะมากัดวงกลม diameter 90นะครับ ลึกเท่าไหร่ ลึก20มิล ลึก20มิลนะครับอันนั้นผมก็จะกำหนดเรื่องของดอกกัดนะครับดอก N มิล ผมจะใช้ N มิล diameter 16มิลนะครับ16มิล ต่อมา tool ความยาวก็ใช้ H1 นะครับค่า offset D1 ที่เราต้องรู้กันก่อนเวลาทำงานนะครับ ต่อมานะครับความลึก Z ตัวนี้ผมจะกัดกับอลูมิเนียมนะครับผมจะกำหนด Z นะ Z ลงทีละ-2 มิล นะครับ Z ลบทีละ2มิล อันนั้น Z ลบทีละ2มิลนี่ครับมันก็จะไปมีความสัมพันธ์กับการใช้ subprogram นะครับว่าเราต้องใช้ subprogram ให้มันอ่านกี่รอบ นะอย่างตัวนี้ทีละ2นะครับลงไป20นะครับ subprogram นี้ก็ต้อง10รอบ หลักการของมันนะครับหนึ่งสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือตัวนี้ เอามาดูนะครับต่อ เมื่อกี้มีโทรศัพท์มาให้ชิงรางวัลโอ้มีมาเรื่อยนะครับพวกมิจฉาชีพพวกเราในตัวนี้ <laughs> เอาต่อนะครับ อันนี้ diameter 90เราต้องรู้ว่าส่วนนี้เท่าไหร่ครับ ครึ่งหนึ่งของ90ก็คืออะไร45ใช่ไหม45ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ ค่า R มัน นะครับค่า R มัน อันนั้นจากนี้มานี้45เราจะกำหนดให้ดอกกัดลงตรงไหนนะครับ นะเราสามารถกำหนดได้ตามแนวแกน x ตามแนวแกน y ได้เลย อย่างนี้ผมทำเป็นด้านนอกนี่ผมก็จะถัดจะเป็นด้านนอกด้านในก็ช่าง ผมก็จะใช้แกนเดียวคือแกน x นะครับ แล้วโอกาสผิดพลาดมันจะน้อยนะครับ ไม่ไป x ไป y ไป x ไป y นะครับ ผมจะใช้แกน x กับ i อย่างเดียวนะครับ ในการวิ่งวนไม่ว่าจะเป็นด้านในด้านนอกนะครับ อันนี้ผมกำหนดมาชิ้นงานเรามัน 50 เนาะตัวนี้ผมก็จะกำหนดตำแหน่งของดอกกัดตรงนี้ ดอก 12 ดีดอก 16 มิลเนี่ยครับ ที่จะลงนะ หรือบางทีมันบ้านเขาเรียกจุด start point นะครับ อย่างเวลาผมทำงานครับพวกผมจะเรียกว่าจุด start point ก็คือจุดเริ่มต้นของมันนะครับ ลงตำแหน่งนี้เท่าไหร่60นะครับ แล้วก็จะให้ดอกกัดวิ่งมานี้นะครับ วิ่งมาตำแหน่ง G ตรงที่ ขอบตรงนี้ขอบ 45 นี่นะครับนะ แล้วก็วิ่งวนมานะครับ G 0อะไร G 02 ตามเข็มนาฬิกา นะครับนะกินด้านนอก 02 กินด้านใน 03 ใช้ G เดียวนะครับ G 41 อย่างเดียว ผมจะวิ่งวนมาที่เสร็จแล้วผมก็จะ วิ่งกลับมาคืนตำแหน่งนี้ นะครับอ้าวนี่คือหลักการนะครับ หลักการง่ายๆในการเขียนโปรแกรม นะครับอ้าวเดี๋ยวไปดูที่ หน้าเครื่องกันเลยว่า เราเขียนโปรแกรมออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ ในการกัดงานด้านนอกนะครับนะกัดเป็นเขาเรียกอะไร เป็นติ่งผมเรียกเป็นติ่งขึ้นมาเนาะนะครับ นูนขึ้นมานี่นะครับ เป็นวงกลมนูนขึ้นมานะครับ20 มิล เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราเขียนโปรแกรมกันยังไงนะครับ ครับมาดูโปรแกรมนะครับว่าที่เราเขียนคว้านด้านนอกเขียนยังไง อันนี้ผมใช้ tool เดียวนะครับเราสามารถใช้2 tool ได้นะครับ ดอกหยาบดอกละเอียดเงี้ย อันนี้ผมใช้ดอกละเอียดดอกเดียวเลย G90 นะครับนี่เข้า home G91 นะครับ ต่อมา G54 นะครับ ตรง G54 นี่ผมจะให้ไปอยู่ที่ตำแหน่งของ x0 y0 ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเช็คดูว่า มันตรงศูนย์งานไหมนะครับเนี่ย หลังจากนั้นก็จะเปิดความเร็วรอบนะครับ G43 Z100 ความยาว tool แบบ G43 นะครับ H1 M8 เปิดน้ำหล่อเย็น ต่อมาตัวนี้เขาเรียกว่าจุด start point นะครับ จุดที่ ดอก end mill จะ ให้แกน Z ลงนะครับ ลงทีละ 2 มิลเนี่ยนะครับ ก็คือตรงตำแหน่งที่ x 60 y 0นะครับ ผมจะหลบออกมา จะหลบชิ้นงานออกมานะครับ เพื่อให้ดอก end mill มันลงได้ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็ลงมา Z อยู่เหนือชิ้นงาน 50 มิล 5 มิล แล้วก็ลงมา Z 0นะครับ แต่ทีเนี้ยโปรแกรมนี้นะครับ ผมใช้ sub โปรแกรมนะครับ สังเกต ใช้ sub โปรแกรม P 100051 นะครับ ผมจะไม่ใช้ L นะครับ จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราใส่ sub โปรแกรมได้นะครับ ของตระกูล Fanuc นะครับนะ10 ก็คือ 10 รอบนะครับ ส่วน 0051 ก็คือโปรแกรมที่ 51 อันนั้นตัวข้างหลังนี่เราต้องใส่ครบ 4 ตัวนะครับ ต้องใส่ครบ 4 ตัว อันนั้นตัวนี้ก็หมายความว่าอ่าน sub โปรแกรม 10 รอบนะครับ อ่าน subprogram ที่ 51 เนี่ยจำนวน10 รอบนะ ส่วนตัวอื่นก็ปกตินะครับ G code ใช้ไม่กี่ตัวแล้วครับนะ G90 อันนี้ปิดน้ำหล่อเย็นปิดหัว spindle นะครับ G91 นะครับสุดท้ายก็จบด้วย M30 นะครับ ทีนี้ไปดูที่ โปรแกรม 51 นะครับที่เป็นโปรแกรม นะครับกัดวงกลมเป็นยังไง ครับเดี๋ยวเรามาดู subprogram ที่ 51 นะครับเป็นยังไงนะครับO51 นะครับ เหมือนเดิมครับตำแหน่ง Z นะครับก็ใช้ G91 สั่งทำงานนะครับลงมาทีละ2มิลนะครับตัวนี้ก็แล้วแต่ ช่างนะครับบางคนก็มิล1 2มิล3มิลนะครับไม่เป็นไรปรับแก้ได้นะครับความเร็วรอบ feed พวกนี้นะครับผมไม่ได้คำนวณนะครับนะต่อมาเวลาเดินนะครับตัวนี้เวลาเดินส่วนโค้งวงกลมเนี่ยผมใช้ G90 เดินแบบ G90 นะครับ G90 G41 สั่ง G41 อย่างเดียวครับผมใช้นะวิ่งมาที่ตำแหน่ง X45 นะครับ หลังจากนั้นจะให้มันวิ่งตา G02 วิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับตามเข็มนาฬิกา โดยค่า I 45 I ลบ45นะครับเพราะว่าเราเริ่มที่แกนบวกนะครับนะวิ่งไปที่แกนลบนะครับก็จะเป็น I ลบ45ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นยกเลิกชดเชยค่าดอกนะครับ G40 G01 X 60นะครับตัวนี้ก็จะกลับมาที่ตำแหน่งของที่เราเขียนที่เมนโปรแกรมพอดีเลยนะครับแล้วมันก็จะเริ่มต้นใหม่นะครับวนอย่างนี้วนลูปจนครบกี่รอบครับ10 รอบนะครับเดี๋ยวมาดูการทำงานกันเป็นยังไง อ้าวครับมาดูกันเดี๋ยวผมจะลอง test โปรแกรมดูก่อนนะครับนะตอน test โปรแกรม นะครับผมก็จะใส่ไว้นะครับใส่ Z ไว้ 1.5 นะครับเพื่อให้มันกินชิ้นงานลงไปแค่ 0.5 นะครับ test โปรแกรมนะครับโอเคเลย single block นะครับโอเค auto Test ดู เข้า home ก่อนนะครับ นะ Z ตรงนี้จะอยู่ที่ x 0 y 0นะครับนะ Z 50ออกมานะครับตรงตำแหน่งปิดน้ำก่อน60นะครับ Z ลงมา Z 50 Z 5นะครับต่อไปก็จะเป็น Z 0นะครับหลังจากนั้นมันก็จะไปอ่าน subprogram นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะไปอ่าน subprogram ของเราที่เราเขียนไว้51ไปที่51แล้วนะครับ ไปที่51แล้ว ดูที่เป็นไง ผมใส่ single block ไว้นะครับเห็นไหมครับ G41 นะครับ เรา test โปรแกรมนี้เรากัดเร็วๆได้นะครับผม test โปรแกรม อย่าลืมใส่ single block ไว้นะครับ ดูชัดๆนะครับเห็นไหม กินเป็นวงนะครับกินวงด้านนอกนะครับ diameter 90แต่ปัญหาการกินด้านนอกส่วนมากเนี่ยมันจะมีส่วนที่เหลืออยู่นะครับเราต้องเก็บทีหลังก็ได้นะครับ ตัวนี้คือ single block นะครับจบ sub โปรแกรมที่หนึ่ง แล้วก็ reset เครื่องเลยครับ reset เครื่องแล้วก็ เอา Z เข้า home เลย นะครับ Z เข้า home โอเคนะครับ diameter น่าจะโอเค90ถูกแล้วนะครับ90นะครับหรือว่าใช้เวอร์เนียร์วัดดีๆก็ได้นะครับแต่ผมมองดูแล้วก็ได้90นะครับโอเคเดี๋ยวเรามา run การทำงานเลย โอเคนะครับอย่าลืมเอา ตำแหน่งตรงที่เรา Z บวกไว้นะครับทีนี้เราก็ run งานเลยนะครับ run งานได้เลย ชัวร์แล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำเราเย็นใส่ก่อน นะครับกัดลงไปที่ละ2 มิล นะครับกัดลงไปที่ละ2 มิล ใช้ความเร็วรอบนะครับ 2,000 รอบต่อนาที feed ตอนนี้ feed check เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ feed 450 นะครับ มิลลิเมตรต่อนาทีนะครับ
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยมาดูกันเป็นยังไง
กัดงานด้านนอกนะครับกัดเป็นวงกลม กัดงานด้านนอกนะครับ แบบเป็นวงกลม นะ บางทีมันก็จะเหลือตรงนี้ถ้าเป็นงานสี่เหลี่ยมจะเหลือนะครับตรงนั้นเราก็หาวิธีการเก็บเอานะครับแต่ถ้าเป็นแคมนี่จะง่ายเลยนะครับแคมตรงนี้จะไม่เหลือเลยแต่ถ้าเราคีย์แมนนวลนะครับมันก็จะเหลือนี่แหละนะครับหรือว่าเราไม่อยากให้เหลือเราก็ใช้ดอกใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับหรือว่าใช้ ออฟเซ็ตนะครับ2 ออฟเซ็ตบังคับมัน หรือว่าจะเก็บ manual ก็ได้นะครับง่ายๆเอามาดูซิ diameter เท่าไหร่90นะครับ ก็โอเค นะครับ ได้90พอดีนะครับนะตามโปรแกรมที่เราเขียนไว้นะครับCNC จริงๆแล้วมันไม่กลมนะครับเพราะว่ามันเดินเป็นจุดต่อจุดนะครับแต่ ถ้าเราวัดละเอียดหน่อยมันจะไม่กลม อ่ะตัวนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นการใช้ เครื่องกัด CNC Milling นะครับสำหรับกัด งานทรงกลม นะครับงานที่เป็นทรงกลมนะครับใช้ค่า I ค่า J นะครับ ก็ขอฝาก ติดตามนะครับคลิป เกี่ยวกับงานการทำ CNC ของผมต่อๆไปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม